เมื่อตอนเย็นเนี่ยเมื่อตอนบ่ายเห็นแต่งหน้าใน TikTok อยู่เลย
ถูกให้เพราะว่ามันจะเป็นธีมแบบว่าเวลาไปงานพี่ๆเขาจะช่วยกันเลือกต่างหู
อ๋อเหรอให้ชาวเน็ตช่วย
ถูกใช่ชาวเน็ตจะช่วยแต่งหน้าเลือกต่างหูว่าเสร็จหรือยังจะเสร็จหรือยังแล้วพี่ๆเขาจะชอบลุ้นว่า เราจะเมาส์ด้วยไงแต่งไปด้วยแล้วแบบเอายังไม่เสร็จอีกไปได้แล้ว4
เออ
โมงแล้วแต่งตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกิมมิคกิมมิคอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะคะพร้อมไหมคะ อ่ะสามสองเอาพี่ซีแนมจ๋าอัปเดตชีวิตหน่อยคือตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่
จ้ะ ได้ จริงๆ ตอนนี้ทำอะไรไม่ถ้าเป็นงานในวงการบันเทิงก็ไม่ได้มีแบบจริงๆจังๆขนาดนั้น แต่ก็จะมีแบบว่าไปอีเวนต์บ้างนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าเราก็ห่างหายไปจากวงการเนาะก่อนหน้านี้ทำธุรกิจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีงานร้องกลางคืนบ้าง แล้วก็จะไปงานแบบคอนเสิร์ตกับพี่เกลดีล่าเขาจะมีงานแบบบางทีรวมนักร้องการกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็นิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่ได้มีอะไรจริงจังขนาดนั้น
ยังไม่ได้ทิ้งงานร้องเพลงอะไรไป
จริงๆไม่ได้ทิ้งเลยค่ะแต่เราอาจจะเนาะอาจจะช่วงโควิดมีข่าวคราวโควิดด้วยอะไรด้วยงานมันก็น้อยลงเราก็ไม่ได้ทำงานในวงการเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถามว่าทิ้งการร้องเพลงก็ไม่ได้ทิ้งค่ะตอนนี้อย่างเรามีช่อง
อ่า
TikTok ของตัวเอง
อืม
ร้องเพลงทุกวัน
เออ
ทุกวันเลยก็คือเหมือนแบบว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีงานหรือไม่มีช่องทางเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่เราร้องเพลงได้นะ
เออ อืม
เรายังถ้าเรายังรักการร้องเพลงเราร้องเพลงให้คนดูได้เขาก็เข้ามาฟังแนมร้องเพลงทุกวันให้ของขวัญสนับสนุนกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมผันตัวไปเป็นเขาเรียก TikToker
ใช่ TikToker มือใหม่เพิ่งเข้ามาหมาดหมาดมือใหม่เลยค่ะ
<laughs> มือใหม่ด้วยแต่ดูเหมือนเซียนนะเพราะเราก็ครบเครื่องนะแบบว่ามีอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมด
มากทุกคนบอกว่านี่เพิ่งมาเหรอใช่แต่ว่าเราไม่เน้นคุณภาพเน้นอุปกรณ์
<laughs> เออใช้อุปกรณ์เข้าช่วย
ใช่สนุกคือจริงๆอ่ะแนมอ่ะอยู่ในโลก TikTok นานแล้วแต่เป็นผู้ดู
อ่า
ไม่ได้เป็นผู้เล่นแล้วเราเหมือนเมื่อก่อนเราจิตใจเราไม่ได้แข็งแรงนู่นนั่นนี่เรากลัวเราเล่นแล้วไม่เดี๋ยวมีคนมาด่าอะไรหรือเปล่าเหมือนเรากลัว
อืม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 
แต่พอแบบว่ามีคนบอกว่ามาเถอะลองมันสนุกดีเราก็เลยลองผันตัวมาแล้วพี่ๆเพื่อนๆในวงการเขาเริ่มมาทำกันเยอะเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้คือถ้าหาดาราไม่เจอดูได้ใน TikTok
<laughs> เหมือนช่องทีวีช่องหนึ่งอะเนาะ
วันๆชนจอ จริงพี่ๆวันเนี้ยหนูแนมถ้าเกิดไปดูช่องแนมอะแนมร้องเพลงเวลาโพสอะคู่กับดาราเต็มเลยน้องชินชินวุฒิมาเมื่อวานพี่เป้วงไมค์มาคือพี่เอ๊ะลองฟอคือเราเจอกันใน TikTok อย่างเดียวแนมก็เลยมาลองเปิดช่อง
เอ อ
TikTok แล้วมาร้องสรุปว่าสนุกค่ะ มันสนุกมากแต่แนมมือใหม่จริงๆพี่คนอาจจะตามไม่เยอะแต่ในทุกไลฟ์อย่างเงี้ยมันเริ่มเหมือนแบบไออย่างอันดับแรกเลยแนมได้ร้องเพลงในสิ่งที่ตัวเองชอบร้องเพลงทุกวันแล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับที่เคยเป็นแฟนคลับ
อืม อืม
เฮ้ย อ้าวแนมเหรอ กลับเข้ามาดู หรือเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยรู้จักแนมเลยยุคใน TikTok รู้จักเรา
เออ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 
อืม
มันก็เลยเหมือนว่าทำให้ชีวิตแนมมีความสุขในทุกๆวันในเรื่องของการร้องเพลงและการเป็นมุมเล็กๆในช่องตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้พอเราไลฟ์ทุกวันเราต้องคิดคอนเทนต์ทุกวันเลยไหมคะ
อืม
ถูกถูกถูก
หล่อมันต้องแปลกใหม่อย่างเงี้ยเหรอพี่ซีแนม
ก็คืออย่างแนมอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยคือแนมช่วงกลางวันคือแนมจะไลฟ์ไปสองช่วงอยู่แล้วอะเนาะกลางวันก็จะแบบบางทีก็จะมี feel แม่ค้าบ้างเพราะแนมมีร้านต่างหูออนไลน์ใน TikTok อยู่แล้วเราก็อาจจะแบบเอา
เออ
feel แม่ค้าขายต่างหูอะไรของแนมไปให้เพื่อนๆพี่ๆอุดหนุนหรือเป็นคอนเทนต์แบบว่าพี่ๆช่วงนี้ชอบแนมแต่งหน้าแต่งตัวช่วงกลางวัน เอ้ยมันจะใส่อะไร <laughs> ไปเรื่อยคือต้องคิดอะ
<laughs> รอลุ้นกับเราด้วย
หรือบางทีแบบทำอาหารสุขภาพพี่ๆก็รอดู อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบว่า a day with me ช่วงกลางวัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแต่งองค์ทรงเครื่องครบแล้ว สวยและต้องเป๊ะและใส่
อืม
in-ear ร้องเพลง
เออ
พี่ๆก็จะลุ้นว่าเธอจะแต่งชุดอะไรขึ้นไลฟ์เพราะกลางวันเธอจะไม่เห็น เธอจะเห็นตอนกลางคืน
คิดว่าแฟนๆชอบคอนเทนต์ไหนมากกว่ากันคะ
กลางวัน
อ๋อ
มันดูได้เข้าถึงหรอ
ที่แบบมาหน้าสดมาแปะมาร์กหน้าแล้วแบบคือแบบคือกลางคืนแนมตั้งใจมากเลยนะพี่ๆอยากให้พี่ๆติ๊กทุกคนที่ดู
<laughs> มันดูเข้าถึงง่าย <laughs>
TikTok คือแนมต้องคิดเสื้อผ้าต่างหูแต่งหน้าสวยขึ้นไลฟ์คนดู12คน
ตัดภาพไปที่
ไปนะ เราตั้งใจร้องเพลง4 ชั่วโมงตัดภาพไปที่ตอนกลางวันหนูนั่งแบบผ้าคลุมเงือกๆอ่ะหน้าสดมาร์กหน้าเมื่อเช้า180
เออ <laughs>
ดูอะไรพี่ๆดูรายการนะพี่ๆมาดูหนูร้องเพลงด้วย
เออหรือจริงๆเราต้องหน้าสดร้องเพลง
หรอ
<laughs>
ไม่หรอกนะว่า TikTok อ่ะมันมีความสนุกที่ว่าเอาจริงๆพี่ๆเขารักในความ real
อ่า
real ก็ได้อะไรก็ได้เขาอาจจะชอบความสบายๆแต่ตอนกลางคืนมันเหมือนแบบว่าทุกคนอาจจะคล้ายกันหมดเนาะเป็น
อืม
feel ร้องเพลง VJ มานั่งอัดอัดอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบอาจจะเบื่อ
เออ
แนมก็เลยสนุกกับว่าดีกลางวันดูคอนเทนต์นี้ไปแล้วแนมอ่ะเป็น AF มาก่อนเลยไม่ค่อยอายตัวเองหน้าสดเพราะว่าเขาบอกว่าโอ้เห็นน้องแนมหน้าสดแล้วไม่เป็นไร
อืม เพราะว่า24 ชั่วโมงเรานั้นเนาะเขาเห็นหมด
ใช่ มันก็เลยได้ความแบบมันสนุกดีเหมือนกันนะ
<laughs> อ่า
ช่วงกลางวันแล้วก็คิดคอนเทนต์ไปอะไรไป
อืม พี่เนมแล้วรายได้หลักเรามาจากไหนตอน
TikTok
TikTok เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
TikTok คือแนมไม่ได้มีงานประจำข้างนอก มาจาก TikTok เลยหนึ่งก็คือแนมมีรายได้จากร้านออนไลน์ต่างหู
อืม
เป็นนายหน้าอีกเพราะว่าพี่ๆเข้ามาดูเยอะ ปักอันนั้นหน่อยสิ รีวิวอันนี้หน่อยสิ ไปซื้อโปรตีนตามอะไรตามอ่ะเราก็ได้ของเราไปก็แก๊กแก๊กแล้วก็พี่ๆให้แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วเวลาไลฟ์ก็คือเราจะได้มาจากของขวัญ
อ่า อืม
เขาก็เข้ามาช่วยกันเปย์ร้องเพลงไป3 ชั่วโมงแล้วพี่ๆมาช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อได้รายได้จากของขวัญใน
ก็เนี่ยแหละค่ะ
TikTok
ด้วยแนวก็3ทางอะค่ะ
มันพอเหรอพี่แนม
พอพี่พอ
<laughs>
คือหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้มีงานอื่นเราไม่ได้มีเงินลงทุนที่จะไปทำธุรกิจอะไรมากมายการลงทุนด้วยตัวของเราก็คือเรานั่งคิดคอนเทนต์ร้องเพลงแล้วมันได้มันก็โอเค
เอออย่างธุรกิจของเรานอกจากร้านต่างหูมีอะไรอีกไหมพี่แนม
ใช่ ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าก่อนหน้านี้แนมทำร้าน ต่อขนตาเนาะ6 ปีหลังจากที่เกิดเรื่องกันนี่คนละร้านนะเป็นร้านตัวเองแต่พอมันผ่านช่วงโควิดมาค่ะมันเริ่มแบบเขาเรียกว่า
อ่า อืมอืม
drop ลงธุรกิจมันเริ่ม drop ลงอะไรปีที่แล้วแนมก็เพิ่งเซ้งไปเพราะรู้สึกว่าหนึ่งเหนื่อยแล้วกำไรก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่ากับค่าเช่าทองหล่อเป็นแสนน่ะ
อืม อ่า
มันไม่ไหวก็เลยเซ้งไปก็เลยพักงานประจำแบบธุรกิจได้จริงๆจังๆ1 ปี 1 ปีแล้วเมื่อก่อนไม่เคยทำออนไลน์เลย ก็คืออยู่แต่หน้าร้านทำธุรกิจทำอะไรตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นเด็กโซเชียลออนไลน์ TikToker อะไรอย่างเงี้ย
อืม รายได้มันลงมันลดลงไหมพี่แนมจากเมื่อก่อนที่แบบโอ้โห
คือถามว่ามันลดมันต้องลดอยู่แล้วค่ะแต่แนมก็ไม่ได้มีรายจ่ายหลายแสนเหมือนสมัยก่อนแนมไม่มีพนักงานที่ต้องดูแล
อ่า
ถ้าเรารายรับน้อยเราต้องจ่ายค่าพนักงานก่อนนะจ่ายค่าเช่าก่อนนะแต่อันนี้มันเหมือนเรามีน้อยเราใช้น้อยเราออนไลน์น้อยคือแนมเป็นคนไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่แล้วอะไม่ได้ช้อปปิ้งแบรนด์เนมอะไรก็ไม่ใช้นู่นนั่นนี่ถูกปะคะแนมก็เหมือนประมาณว่าเราจ่ายแค่ค่าบ้านค่านี้เรามีเหลือกำไรนิดๆหน่อยๆอยู่กับคุณแม่สองคนกินข้าวอะไรมันก็โอเค
อืม อืม
ใช
อืม่ อ่ะฝากธุรกิจของเราหน่อยฝั่งโหหรือว่าช่องทาง
อ๋อ
TikTok
เอา TikTok ละกัน ก็คือเอาจริงๆฝากวงการได้ไหมคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ก็คือพี่ๆวันนี้นะคะขอบคุณคืออย่างหลายคนถามคือแนมอ่ะไม่ได้ไม่ทำวงการแต่แนมก็เข้าใจในมุมของแนมว่าแนมอาจจะแบบหายไปแล้วไม่ได้ดังไม่ได้มีพื้นแบบ ไม่ได้มีกระแสหรืออะไรแต่ถ้าเกิดพี่ๆแบบว่าเข้ามาดู TikTok แนมหรือพี่ๆในวงการเห็นว่าแนมยังมีความสามารถร้องเพลงได้แสดงได้เป็นพิธีกรได้ หนูครบเครื่องนะ
เออ
<laughs> พูดเก่งนะหนูยังได้ทุกอย่างเราเข้ามาดูในหนูแนมใน TikTok ก็ได้ค่ะแล้วก็สามารถจ้างงานได้เพราะทุกวันนี้แนมก็สามารถติดตามแนมได้ใน TikTok Lady ซีแนม search จริงๆ search ซีแนมก็เจอเลยเพราะแนมก็มีทั้งพิธีกรพูดไปเล่นตลกไปทำคอนเทนต์ไปแต่งหน้าไปร้องเพลงไปทุกวัน
อื ม อืม อ่าขออนุญาตย้อนกลับไปเนาะเมื่อก่อนอ่ะอย่างที่ตอนนี้มันเป็นดราม่าอยู่เนาะ
ใช่ ได้ เข้าใจเข้าใจ
มันมีผลกระทบต่อชีวิตเราตอนนี้ด้วยไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีเลยแต่ก่อนหน้านี้มีมันมีแหละเพราะว่าอะแนมจะไม่ลง detail เยอะแล้วกันเพราะไปออกรายการมาหมดแล้วเนาะเยอะแล้วแต่ถามว่าก่อนหน้านี้มีไหมมีค่ะเพราะณวันนั้นเราอยู่ในแสงแล้วพอมันเกิดเรื่องมันก็มีทุกอย่างประดังประเดเข้ามาที่เราเพราะว่าพอคนในแสงอะคอมเมนต์ต่างๆหรือคนนะมันตีความไปแล้วณวันนั้นว่าเราผิด
อ่า อืม
ทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดเนาะเรื่องมันไม่กระจ่างในวันนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็งานหดลงเรื่อยๆแล้วมันก็มีกระแสอื่นแล้วโควิดอีก
อืม
แล้วพี่ทุกคนคะคนในวงการบันเทิงอ่ะมันต้องเข้าใจก่อนนะคะหลายคนถามว่าแบบโอ้ก็มันเกิดเรื่องอะไรแล้วไม่กลับไปทำล่ะบางทีหนึ่งมันมีกระแสไม่ดีแล้วลบแล้วและระยะเวลาที่มันผ่านมาได้เรื่อยค่ะอายุเราเพิ่มขึ้น แสงมันหายไปอะไรไปเราจะถูกจ้างงานมันยากเหมือนกันนะคะพี่มันยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าใจมันก็เลยหายไปมันก็มีผลกระทบเลยเพราะว่าตอนนั้นคือจะจ้างงานเรายากมากค่ะเพราะว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งจะจ้างงานแล้วถ้าใต้คอมเมนต์มันมีคนเหล่าหลายคนมาคอมเมนต์ลบ
อืม อ่า
แบรนด์เขาก็ไม่อยากได้เรา
อืม
อันนี้มันแนมก็เข้าใจแบรนด์ไม่ได้มีใครผิดอะไรเลยแต่เราก็เสียโอกาสในช่วงเวลานั้นไปเยอะพอสมควร
อืมตอนนี้เรียกว่าโล่งใจไหมหลังจากที่คนเข้ามาแบบให้กำลังใจ
โล่งมากค่ะเพราะว่าหลายคนพูดว่าโอ๊ยมาหาแสงต้องหานิดนึงหาในที่นี้คือตอนนั้นเรามีอ่ะแต่เราโดนกบแสงทั้งที่เราไม่ได้ทำ
อืม
วันนี้เราขอแสงเหมือนที่พี่ๆให้โอกาสแนมได้ออกมาพูดคือแนมแค่อยากออกมาพูดว่าแนมไม่ผิด1 2 3 4เป็นยังไงได้ไปออกรายการเพราะหลายคนตอนนั้นก็เข้าใจว่าใครถูกใครผิดไม่มีใครรู้
อืม
หายไปเลยหายไปพร้อมๆกันว่าแนมผิดบาบาบาแต่จริงๆคือแนมไม่ผิดนะ แนมได้เงินมันไม่ครบแนมโดนโกงอย่างงู้นอย่างนี้แต่แค่ว่าแนมก็อธิบายในรายการไปแล้วว่าแนมไม่ใช่คนรวยอะไรถ้าอยากจะสู้ต้องหาเงินหลายแสนไปสู้จ้างทนายความไปสู้คดีแล้วกี่ปีคดีจะถึงเรา
อืม
เราก็ต้องแยกย้ายกันไปเราก็ต้องยอมกันไป
อืม อืมตอนนี้คดีจบ100%หรือยังพี่แนม
จริงๆมันไม่ได้จบอะไรเลยค่ะมันจบกันที่ไก่เกลี่ยที่แนมพูดไปในรายการคนดังว่า
อืม
จริงๆ ถ้าอยากจะได้เต็มจำนวนที่ควรจะได้คืนก็ต้องไปจ้างทนายขึ้นศาลฟ้องกัน ขึ้นศาลกี่ปีจะถึงเราคดีเราเนอะมันมีหลายคดีในประเทศแล้วเนี่ยต้องใช้เงินอีกกี่แสนเพื่อไปจ้างคุ้มหรือเปล่า
อืม
น้องอีกคนหนึ่งที่โดนโกงเหมือนกันก็คุยกันแล้วว่าไม่เอามันยุ่งยากเราก็เลยแยกแต่ไอความแยกคือแล้วมีใครรู้ไหมอะว่าเราอะไม่ได้ได้เงินคืนไม่ครบ
เออตอนนั้น
เออ
มันไม่มีใครรู้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมันเจ็บใจไหมคะ
เจ็บใจเจ็บใจมันเจ็บใจอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เข้าใจในมุมของเราเราอาจจะดูไม่ดังภาษีไม่ดีดูไม่น่าเชื่อดูไม่รวยมันก็เลยเหมือนคนไม่รวยอยากไปทำธุรกิจกับคนรวยแล้วไม่มีเงินไปทวงเงินหรือเปล่า
อืม อืมเห็นเครียดจนถึงกับแบบเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นซึมเศร้าเพราะมันพอมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องอื่นโผล่มาอีก
เออเออเออ
<laughs> อีกแล้วเรื่องอื่นที่มันโผล่มาอีกอ่ะมันก็เป็นเรื่องคล้ายเรื่องแรกก็คือเราไม่ผิด แล้วเราไม่ได้กระจ่างในสื่ออะแล้วเราก็โดนโจมตีอีกแล้วเราก็เหมือนเดิมคือถ้าเราจะถูกกับผิด จ้างทนายขึ้นศาลไปสู้ เหมือนกัน
อืมกับเรื่องนี้มันดิ่งที่สุดในชีวิตไหม
มันเป็นสองเรื่องอะค่ะจริงๆมันก็มีทั้งคืออย่างตอนนี้แนมก็โดนกระแสเรื่องอะแล้วเรื่องร้านทำจริงๆเธอไม่มีงานเพราะเรื่องร้านทำผมหรือเปล่า
เออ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 
จริงๆแนมก็อยากพูดตรงนี้เลยว่าเรื่องร้านทำผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่เป็นคล้ายๆเรื่องของดอเด็ก
อ่า
แนมได้ลง IG ส่วนตัวในวันนั้นที่เกิดเรื่องไปแล้วเพราะแนมก็ไปหาข้อมูลว่าเอ้ยเราถูกผิดมันเกิดอะไรขึ้น แต่มีพี่ๆร้านช่างทำผมเขามาช่วยแล้วเรามี story รูปขั้นตอนการทำพอดี สิ่งที่เราทำได้คือเราตัดต่อคลิปทุกอย่างให้เป็นขั้นเป็นตอนหลักฐานว่าเราไม่ผิด ดูนะว่าขั้นตอนที่เขาทำผมแนมมันเสียจากอะไร แนมทำได้แค่นั้นเพราะสุดท้ายถ้าอยากจะถูกผิดต้องไปสู้กันที่ชั้นศาลเอาหาเงินหลายแสนมาจ้างทนายสู้กับเขาแล้วแนมไม่มีเงินขนาดนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วไม่รู้ว่าคดีจะถึงเราเมื่อไหร่กี่ปีจะสู้กันเสร็จไหม มันกลับกลายเป็นเรื่องเดิมอะค่ะแนมไม่ผิดแต่สุดท้ายแนมก็กลายเป็นคนผิดถามว่าวีนผิดไหมผิดแต่พี่ๆรู้ไหมว่าระหว่างทางก่อนที่แนมจะไปวีนตรงนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องดอเด็กอะมันคือเรื่องเดียวกัน ไลน์ไปก่อนแล้วถามก่อนแล้วไม่มาหาไม่ตอบไลน์ไม่รับผิดชอบนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็โผล่มาพร้อมทนายแบบเดียวกันเป๊ะพอคนที่มาพร้อมทนายก็คือถูกต้องอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งที่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มาพร้อมทนายจะเป็นคนที่ถูกต้องนะ
อืม
ถูกปะมันคดีมันจะถูกหรือผิดมันต้องไปจบกันที่ศาลแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่มีเงินนะคะไปต่อสู้ในชั้นศาลได้ไม่ได้มีเงินจ้างทนายไปต่อสู้กันได้อะไรอย่างนี้แนมก็เลยอยากใช้เหตุผลตรงนี้บอกว่าเอ้ย
อืม
แนมได้เคลียร์ตัวเองในโซเชียลแต่ตอนวันนั้นอะมันไม่มีใครเชื่อมันไม่มีใครฟัง เขาตัดสินแค่ว่าแนมเริ่มก่อนแนมกระทำก่อนแนมพูดก่อน เธอผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้โอเคค่ะ
อืม สุดท้ายเราก็อโหสิกรรมให้
ใช่วันนี้แนมไม่ได้คิดอะไรวันนี้แนมรู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่ในโลก TikTok แล้วก็มันได้พี่ๆนะคะมาให้สัมภาษณ์แล้วแนมได้พูดแนมถือว่าแนมพูดในส่วนของแนมแนมโล่งใจแล้วหลังจากนี้พี่ๆก็น่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเพราะตอนนี้ทุกวันคนที่เข้ามาคอมเมนต์คือมันบวกหมดเลยค่ะ
อืม
บวกหมดเลยถามว่ามีลบไหมมีแต่แนมไม่ได้นำมาใส่ใจเพราะแนมคิดว่าแนมจะมองคนที่รักเรามากกว่าคนที่เข้าใจเราพี่ๆสื่อทุกคนพ่อแม่เพื่อนคนรักทุกคนอาจจะไม่ได้มาคอมเมนต์ก็ได้
อืม
แต่คนที่คอมเมนต์อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ให้อะไรกับเราเลยไม่ได้ให้งานเราไม่ได้รักเราไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ
อ่า
แนมก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นแล้วตอนนี้คือขยันร้องเพลงใน TikTok ทำคอนเทนต์ทำอะไรก็ได้ในมุมของเราดีกว่าแล้วก็ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีอะไรติดค้างอีกไหมพี่แนมที่มีคือตอนนี้คือ
ไม่มี ไม่มีไม่มีเลยค่ะกับเขาจริงๆก็ไม่ได้ติดค้างอะไรแล้วกับคู่กรณีแนมไม่เคยติดค้างอะไรแล้วแต่แนมติดค้างความรู้สึกในใจของตัวเองกับสื่อ หมายถึงว่าเขาเรียกกับโลกโซเชียลละกันเพราะว่าในพื้นที่ส่วนตัวแนมอะเวลาแนมลงอะไรก่อนหน้านี้มันจะมี คอมเมนต์ลบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะทำไมถึงแบบมาว่าจะถึงครอบครัวแต่ในวันนี้พอเราพูดไปแล้วมันก็สบายใจแหละก็ไม่เป็นไรใครจะตัดสินแนมว่าเป็นแบบไหนแล้วแต่พี่ๆเลย
กับเรื่องราวของคุณดิวอริสราที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยค่ะพี่แนมได้มีโอกาสได้ดูได้เห็น
น้อยมากแนมกล้าพูดได้เลยเพราะจริงๆแนมอะไม่ได้ตามเรื่องเขามานานมากพอมันเกิดเรื่องกันก็เหมือนบล็อกไปเลยเหมือนไม่อยากเจอไม่อยากเห็น
อืมไม่อยากเสพด้วย
ใช่เพราะว่าเราจะรู้สึกเสียใจอะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่ได้รู้ว่าเขาไปเกิดเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เพราะอย่างคู่กรณีเขาหลายๆคนก็แบบออกมาแบบซ้ำเติมเขาเยอะเหมือนกัน
มันไม่ได้เรียกว่าซ้ำเติมหรอกค่ะแต่แนมเชื่อว่าหลายๆคนที่โดนกระทำมีสิทธิ์ที่จะพูด
อืม
มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความถูกต้องให้กับตัวเองถามว่าในวันนี้มีคนถามแนมว่ามาซ้ำเติมหรอ อย่าเรียกว่าซ้ำเติมเพราะในวันนั้นที่เราโดนเหมือนกันคนหลายคนก็ซ้ำเติมเรานะ
อืม
ยังไม่มีใครช่วยเราแต่ในวันนี้เขาแค่อยากจะออกมาเรียกร้องความถูกต้องความยุติธรรมของตัวเองแนมมองว่าไม่ผิด แต่ใครจะผิดใครจะถูกใครจะคืนอะไรกันก็แล้วแต่ว่าให้เขาไปเคลียร์หรือมีคดีความไปตัดสินเอาใช่
พี่แนมบอกว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือแนนไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบเวรกรรมหรืออะไรไม่เกี่ยวแต่แค่ว่ามันเป็นผลของการกระทำของแต่ละคนมากกว่าใครกระทำอะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นสมมติว่าใครยืมใครใครติดอะไรก็ต้องชดใช้ก็ต้องคืนใครไม่ได้ทำอะไรกับใครมันก็ไม่เกิดผลแค่นั้น
โอเคโอเคนะคะเรียบร้อยค่ะพี่แนมค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่